อ๋อวันนี้ ได้นักกีฬา ทุนนักกีฬา ของอะไรนะ ยุพราช
ว่าสิ
วชิ อ๋อไม่ใช่ยุพราชสีชมพูปูเข้าใจว่ายุพราชเนี่ยสีชมพู เนี่ยเหมือนยุพราชเลย อันนี้ผึ้งน้อยของวชิราลัยนะ ปู่ลืมไป
มันเป็นผึ้ง
ปู่จำผิดนึกว่าเหมือน พ่อของเฟิร์สไง พ่อของเฟิร์สมันเรียนยุพราชวิทยาลัย
สีชมพูเหรอ
ชมพูนี่ก็ เลือดสีชมพู ขาวชมพู ถึงชั่วเราก็รักกันนะเฮ้ยเบาๆลูกเบาๆอย่าไปเข้าลึกลูกห่างมา แพ้มาตรงนี้มาตรงนี้ เบาๆเฟิร์สต้องเบาๆ ต้องให้มันอย่าไปโยนแก วิธีให้อาหารที่ดีคืออย่างนี้ นี่โอ้มันด้วย มาลูกมากินมา ไม่ต้องโยนแหง ไก่มัน ตกอกตกใจ นะ เบาๆโยนเบาๆ นั่นแหละวิธี ไก่มันก็ชอบนิ่มๆชอบอะไรที่เป็นนิ่มๆไม่รุนแรงอ่ะพอละ งั้นก็กิน โอ้อันนี้คว่ำ
เยอะขนาดนี้มันกินหมดเลยเนี่ย
นะ
เยอะขนาดนี้มันกินหมดเลยเนี่ย
มันก็เทดำไปเลยถอยถอยปู่จะเทไว้ ให้มันระบายความร้อน ถ้าเอาไว้ในที่ถุงมันตัด มันร้อน ถ้าอยู่งี้มันไม่ร้อน ถึงยังไงมันก็กินได้ใช่ไหมล่ะ นี่ฮะโอเค ไป ฮะดูเจ้าไข่ดิ โอ้
เยอะหรือยังล่ะ
จะงอยทั้งนั้นเพื่อจะงอย
เยอะขึ้นไหมอ่ะ
ได้ ห้ามจับนะ มันสาบกินมือไม่ได้หรอกมันไม่ฟักออก ลองนับดูดิมีกี่แก่น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เท่าเดิมเลย
เท่าเดิม ไม่มียอดเพิ่ม เท่าเดิมนะครับ
อย่างไรก็ดีกว่าลด
ขอลุ้นให้เขาฟักออกมาให้ครบ11ตัวนะครับเนาะ โอเคนะ น้ำก็มีละเบาเบาลูกว่า เบาเบามันกินเฟิร์สมันกลัว ไปเอาออกไปลูกกินเฟิร์ส ปลูกเข้ามาไม่กลัวอย่างนี้นะ มันเป็นคน มันยังไม่ชินไง มันยังไม่ชิน
ถ้ามาบ่อยๆมันก็น่าจะคุ้น
เดี๋ยวเพิ่งรัดขั้นตอน ต้องนี่ก่อนต้องเป็นขั้นตอน เอาแรงดันมา เอาหินนู้น เอียง หลัง นั่นโอเค ดี ดีดีดี ล้างมือล้างมือ ล้างมือเนี่ย ล้างมือ ถูเอาน้ำไปล้างมือ ประโยชน์ของมัน โอ้เพิ่นตัดยาก